โอ้สวยงามมากค่ะ ดูสิแกทำทำอะไรก็ละเอียดหมด ก็จะทำอาหารอะไรให้กินแปลกๆเพิ่งเคยเห็นนะนี่เขาจะใส่ยีสต์เข้าไป กินพอดีพอดี ต้องให้กินพอดีพอดี อันแล้วแกทำหมดกัน ใส่ยีสต์สองชั้นเลยค่ะ วิตามินเยอะจัง อ่า นี่ก็ใส่สองชั้น อ๋อ första gången jag får äta inte se förut. Han tar mycket min grönsaker göra. เออสองชั้นเหมือนกันเลยค่ะ แกบอกแกเรียนเป็นกุ๊กมานะ ไอ้ทำงานโรงแรมก็เหมือนกัน แกบอกฉันเรียน ฉันเรียนมาเรียนมาทั้งนั้นเลย เออ ก็บอกว่าเออทำทำไปเลยทำที่นอนเหมือนกัน ซักผมซักผ้าพับถึงกันซื้อใหม่ เออทำไปทำไปเลยว่าอย่างนี้นะ เราทำมันผิดใจเขาไง งาม สวยงามมากแต่กินเยอะไม่ได้นะ รู้สึกว่ามันมันจะเยอะ แกเลื่อยเหมือนขนมปังเลย <laughs>